สวัสดีครับนี่ก็มาอยู่รายการซีโร่เกมเมอร์นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ คุณออมสินครับขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดี
วันนี้จะมาเล่นอะไรครับ
เออ Slendytubbies มั้งครับ เห็น
แต่
พี่เอกกับคนอื่นๆเล่นอยู่
โอเคครับเราจะมาเล่นกันครับ
ครับ
เอาเอาตอนไหนดีครับ
ตอนตอนตอนยังอัดไม่เย็น
เอาตรงกลางเหรอครับ
ครับ
โอเคครับ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ขอให้โชคดี หาข้าวตัดเค้ก
เตรียมตัวกดอี
สิบกอด
นะครับ หนึ่งสองสามปึ๊บ อุ้ย
อะไร
ต้นไม้ล้มอุ้ย คัสตาร์ด
เจอ
เอาทับได้แล้วหนึ่ง
โอ้ดีด้วยครับ
อุ้ยเสียงร้อนเสียงร้อน
ดีเลยครับคุณก้อง
ตอนนี้ผมกลัวมากเลยครับ
วิ่งไปอย่าหยุด
เอออย่าโผล่มาเลย
เอ้าคุณก้องครับ
ครับ
ที่มันเป็นแบบเป็นบ้านนั่นแหละมีคัสตาร์ดเค้กอยู่อันหนึ่งอะ
ครับครับครับตอนนี้ผมกำลัง หาคัสตาร์ดเค้กอันอื่นอยู่ครับ เฮ้ยเจอแล้ว
<laughs>
เฮ้ย
เย้โอ้
อ้า ผมกลัวแล้ว
ระวังไอ้ตัวสีม่วงเลยนะ
จะมาตุยตุยกูเลย
ไอตัวม่วงมันจะถ้าคุณเจอใกล้ๆมันจะกรีดอัดคุณนะครับ
ครับ
วิ่งวิ่งเร็วเร็วเร็ว เร็ว ตัวม่วงมันเกแดกอยู่ด้วย
อุ้ยผมร้อนมากเลยอะคืนนี้จะนอนหลับไหมเนี่ย
ไม่รู้
โอ้ ว่าว่าจะ ข้างหน้าเจออะไร ติดตามชม พาร์ทหน้า ทุย ทำ ตอนนี้คุณดูอยู่ปะเนี่ย
โตโย แค่เป็นเดี๋ยวเมื่อกี้
คุณเจอคุณจะกรี๊ดนะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะแต๋วแตกให้ดู ทำไมไฟฉายมันตามอุ้ยเจอบ้านแล้ว
ต้องอย่างไม่รู้
ห้ามเข้าไป
เข้าไปในตัวบ้านอะ
ห้ามเข้าไป
แล้วระวังมัน แต่ถ้าเจอก็
มันออกไม่ได้
<laughs> มีทางออก
เออช่างมันเถอะไม่อยากเข้า
เชิญไม่ต้องเอาคัตเตอร์เค้ก
ว้า เฮ้ย เมื่อกี้เห็นหน้าเบะ เอ้า สกายหลุดครับพี่น้อง โอเคครับ เออ ผมไม่ไหวแล้วครับ จะบ้าตาย ผมอาจจะจบคลิปเร็วนะครับ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆครับ โอเคครับ มาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ เมื่อกี้ใครหลุด
สกายคุณหลุดแล้วครับ สกายคุณหลุดครับ
ที่ผมหลุดเหรอ
ครับ
เหรอ
เมื่อกี้ผมเจอเบะเต็มๆหน้าเลยครับ
ไหนเนี่ย <laughs>
มันไม่ได้เป็นตัวอื่นครับ มันเอาหน้าเบะมาครับ
พูด ถ่ายอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อ่าถ่ายอยู่ครับ
อ๋อ
ผมอาจจะจบ part เร็วหน่อยนะครับ ไม่ไหวจริงๆ
วันนี้สวดมนต์ก่อนนอนด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะมาตุ๋ยในความฝัน
มาอย่าตามกูมาเลย
น้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหน
เฮ้ย ใครกรีด
ตัวม่วงนั่นแหละกรีด
เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงกรีดนอกเกมอะ
อ้าวเหรอ
ไม่ไหวแล้วจะอ้วกแตก
เทเลทับบีเทเลทับบีเทเลทับบีไฟ
เฮ้ยใครกรีดอีกแล้วอ่ะ
ซิ สรุปในเกม
อุ้ย เจออีกแล้ว
ตายหรือว่าอะไร
ตาย
นั่นก็เป็นความโชคร้ายของคุณด้วยนะครับ
เฮ้ย แมปตัน
อย่าวิ่งลงทะเลนะ ตัน
ช่วยด้วย
คุณก้องอย่าวิ่งลงทะเลได้ยินไหม
ได้ยินครับ ผมวิ่งอยู่ที่อื่นครับ
อืม
วิ่งตรงป่าอยู่ครับเนี่ย ถ้าผมปิดเกมกระทันหันก็ขอโทษนะครับ เพราะว่าถ้าปิด ถ้าผมปิดเกมกระทันหันก็คือจบ part แรกนะครับ
โอ้อย่างนี้นี่เอง
เพราะว่าผมไม่ไหวจริงๆครับ
ก็ก่อนน่ะ
ผมยิ่ง ผมยิ่งกลัวกลัว ผมยิ่งกลัวผี อุ๊ย